สวัสดีครับ ชื่อสัสวัสดิ์พิพัฒนาติกานันท์ครับ ชื่อเล่นชื่อเติร์ดครับ เป็นเจ้าของร้านต้องปังบรรทัดทองครับความเป็นมาของร้านเนี่ยคือผมชอบกินนมเนาะ ผมก็เลยคิดถึงร้านนม เพราะฉะนั้นร้านนมเนี่ยมันต้องเปิดคู่กับขนมปังเนาะ อย่างแรกก็คิดถึงขนมปังครับ แต่ว่าถ้าจะเป็นขนมปังธรรมดามันก็จะไม่เข้าถึงลูกค้าได้ง่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดขนมปังในรูปแบบที่เข้าถึงง่ายแต่แตกต่าง ก็คือเป็นขนมปังรูปลูกชิ้นนะครับ เมนูแนะนำของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นลูกชิ้นปังนะครับ ลูกชิ้นปังเนี่ยเราเอาไปเสิร์ฟพร้อมกับสังขยาทั้งหมด 9 รสนะครับที่เรามีให้เลือกนะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าลูกค้าจะเลือก กี่ไม้ มีเซตทั้งเซต3ไม้ 5 ไม้ 8 ไม้นะครับ ซึ่งพอเอาไปปิ้งกับเนยจะทำให้มีความกรอบนอกนุ่มในนะครับ ส่วนสังขยาเนี่ยทั้งหมด 9 รสเนี่ยเราก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาลตาสดาด้วยครับ ซึ่งมันทำให้ สังขยาของเราเนี่ยมีความละมุนมากขึ้น เพราะว่าน้ำตาลตาสดาเนี่ยมันสามารถละลายได้ง่ายในสังขยานะครับทำให้มันไม่มีเกล็ดเหลือในตัวสังขยาเลยครับ ตัวเครื่องดื่มครับเช่นเดียวกันเราก็จะใช้ น้ำตาลตาสดานะครับเพื่อจะทำให้เครื่องดื่มของเรามีรสชาติที่หวานแล้วก็หอมละมุนตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ แล้วก็ตัวโทสต์นะครับเนยของเราเนี่ยก็จะผสมกับน้ำตาลทรายขาว เพื่อจะทำให้โทสต์ของเราเนี่ยมีความกรอบ มีความหวานแล้วก็เค็มไปพร้อมๆกันด้วยส่วนผสมของเนยแล้วก็ส่วนผสมของน้ำตาลตาสดาครับ จุดเด่นของร้านเราครับเราเน้นเรื่องสีสันนะครับ ถ้าจะเห็นเนี่ยก็จะมีลูกชิ้นที่เรามีทั้งหมด 6 สี 6 รสชาตินะครับ เช่นเดียวกันสังขยาเราก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 9 สี 9 รสชาติ ซึ่งพอผสมแต่งองค์ลงมาเนี่ยพอมันอยู่ในจานเนี่ยมันจะสีน่ารักสดใสแบบนี้เลยนะครับ สามารถติดตามร้านต้องปังนะครับได้ที่ Facebook IG แล้วก็ TikTok ของร้านต้องปังนะครับ ลอง search นะครับ tongpang.bkk นะครับ ร้านต้องปังบรรทัดทองนะครับ อยู่ระหว่างซอยจุฬา16 กับ 18 นะครับ จุดสังเกตก็คือมีปิ้งขนมปังอยู่หน้าร้านนะครับ ได้กลิ่นเนยหอมๆก็เดินเข้ามาได้เลยนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดตั้งแต่ 4 โมงยันลูกค้าคนสุดท้ายเลยครับ น้ำตาล SADA เปลี่ยนมาใช้แล้วหวานอร่อยกลมกล่อมทุกเมนู